อั้มจะใช้หนี้ให้น้องเอง เด็ก9ขวบหมดหนทางชีวิต อั้มยื่นมือช่วยหนูน้อยและครอบครัว อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับการขนานนามให้เป็นนางฟ้าเดินดินสำหรับซุปตาตลอดกาลอย่างอั้ม พัชราภาที่ให้ความช่วยเหลือสังคมและคนที่ตกทุกข์ได้ยากมาโดยตลอด ไม่ว่าใครที่กำลังเดือดร้อน เธอก็มักจะเป็นคนแรกๆที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ อย่างที่เรามักจะเห็นอยู่เป็นประจำว่าเธอมักช่วยเหลือสุนัขแมวที่ถูกทอดทิ้งอยู่บ่อยๆ และยังเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ทำบุญแต่ละครั้งไม่ได้ออกมาเปล่าประกาศ ทำดีโดยไม่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ คอยช่วยเหลือแบบเงียบๆ ไม่ออกสื่อ นอกจากจะมีคนอื่นช่วยบอกต่ออีกที เพราะตื้นตันกับความใจบุญและใจดี ล่าสุดแฟนเพจอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ได้มีการกล่าวถึงเรื่องราวดีๆของเธอ ที่ล่าสุดนางเอกสาวนั้นได้ร่วมมือกับคณะศิษย์วัดท่าไม้ มูลนิธิสิริสารสหลวงพี่อุเทน ช่วยสะสางทุนที่ยังไม่ได้จ่ายคืนให้หนูน้อยวัย9ขวบที่กำลังเป็นข่าวดัง หลังแม่เสียชีวิต หนูน้อยเลยชวนพ่อและพี่ชายพากันจากไป หลังต้องถูกเอาบ้านและรถไป หลวงพี่อุเทนได้กล่าวกับครอบครัวนี้อีกว่า ดาราสาวเป็นต้นบุญ และฝากความรักความห่วงใยมาให้ หลวงพี่อุเทนได้กล่าวกับครอบครัวนี้อีกว่า ดาราไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดสั้น เพราะทุกคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ จะเคลียร์ทุนที่ยังไม่ได้จ่ายคืนที่เหลือให้ เป็นต้นบุญ และฝากความรักความห่วงใยมาให้ และบอกพ่อให้ตั้งใจเลี้ยงบุตรแทนภรรยาต่อไป หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกพูดถึง ต่างก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งชื่นชมสาวอั้มเป็นจำนวนมาก รวมถึงชื่นชมความน่ารักของนางเอกคนดังด้วยว่า เปรียบเสมือนนางฟ้าที่สวรรค์ส่งมาจริงๆ เป็นความโชคดีของหนูน้อยและครอบครัวมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากทางนางเอกสาว